กล่าวสวัสดีครับคุณผู้ชมพบรีวิว iPhone 16 Pro Max vs iPhone 17 Pro Max ฉบับไม่ยึดติดนะครับ เรารีวิว iPhone 17 Pro Max ฉบับยึดติดไปแล้วก็คือแบบเฮ้ยเราทันแกรมเราอยากเปลี่ยนรุ่นใหม่เรื่อยๆใช่ไหมหาเหตุผลเปลี่ยนแล้วก็ซื้อ 17 Pro Max มันก็ดีกว่าในหลายๆด้านนะครับถ้าหาเหตุผลเปลี่ยนมันก็คุ้มของมันนะครับแต่ถ้าเกิดว่าคนอยากได้มือ2เนี่ยตอนนี้ iPhone 16 Pro Max มันอยู่ประมาณ 30,000 ถึง 32,000 ใน storage 256 กิกนะครับซึ่งในหลายๆอย่างในหลายๆด้านเนี่ยมันก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะครับแบตความร้อนอะไรพวกเนี้ย 16 Pro Max มันก็ทำได้ดีมากแล้วนะครับราคามันต่างกันทั้ง2ตัวเนี่ยอยู่ประมาณ 17,000 บาทนะครับถ้าเกิดว่าคุณซื้อมือ 2 ตอนเนี้ย 17 Pro Max ตอนเนี้ยเขา resale รีอะไรกันเนาะมันก็ประมาณ 45,000 47,000 48,000 เนี่ยมันก็ประมาณนี้ต่างกันประมาณ 17,000 แต่อย่าลืมว่าถ้าเกิด 17 Pro Max ราคาลงเนี่ย 16 Pro Max ก็จะลงด้วยนะครับ ฉะนั้นพอมันเป็นอะไรใหม่ๆนะ มันได้รูปทรงอะไรแบบใหม่เนี่ย ราคามันจะเด่นอยู่อย่างนี้แหละ เพราะว่าคนเวลาถือรุ่นใหม่ๆเนี่ยมันก็เท่นะของ iPhone นะครับ มันดูพรีเมียมดีนะครับ ส่วนรุ่นเก่าเนี่ยมันก็ดีเหมือนกันนะครับ แล้วมันก็คุ้มมากเลยใน rate ราคาประมาณ 30,000 ด้วยนะครับ โอเค เรื่องแรกเรื่องการใช้งานทั่วไปก่อน เรื่องความร้อนเนี่ยอย่างที่ผมได้รีวิว iPhone 17 Pro Max ไปแล้วเนี่ยผมบอกว่ามันไม่ซีเรียสนะ ถ้าเกิดว่าเราไปถ่ายแบบคาเฟ่สักบ่าย2บ่าย3เนี่ย 16 Pro Max เนี่ยจอ drop ลงบ้าง แต่ว่าพอจอ drop ลงเนี่ยเราไม่ได้ไปถ่ายตลอดนะ เวลาเราใช้งานทั่วไปเนี่ยมันก็ยังจอสว่างอยู่ครับ แต่ว่า 17 Pro Max เนี่ยมันเพิ่มความสว่างขึ้นมาใหม่ ซึ่งมันจะสว่างกว่าแบบเห็นได้อะแต่ตอนที่ผมรีวิวตัว 17 Pro Max ไปเนี่ยผมก็จะบอกว่าก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันจะมองยากยังไง คือถ้าเราไม่เทียบแบบมันก็เฮ้ยมันก็เห็น แล้วผู้หญิงเป็นคนซีเรียสเนาะ เวลาเราถ่ายหน้าถ่ายอะไรเงี้ยจอมันจะ drop ไหม หรือมันจะเห็นคอนเทนต์ในหน้าเราหรือเปล่านะครับ ลิปสติกหรือหน้าเราสว่างใสไหม คืออันนี้มันก็เพียงพอนะครับ มันไม่ได้แบบ drop จนมืดเลยนะครับ ถ้าเราจะเปลี่ยนเรื่องเอาไปใช้งานทั่วไปกับแบตเตอรี่เราคงไม่เปลี่ยนเรื่องนี้ผมบอกมาตั้งแต่ 17 Pro Max แล้ว เพราะว่า 16 Pro Max เนี่ยมันก็ทำได้ดีมากๆ แบตเตอรี่เนี่ยมันไม่ได้ใส่มาเยอะ แต่การจัดการพลังงานระบบอะไรพวกนี้มันทำมาได้ดีนะ ตัวนี้คงไม่ใช่ข้อซีเรียสเท่าไหร่ แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครถ่ายนานๆนะถ่ายแบบ 2 ชั่วโมงอะไรขึ้นไปเนี่ยผมว่าเนี่ยมันจะเริ่มต่างเพราะ 17 Pro Max เนี่ยมันระบายความร้อนค่อนข้างดีมาก แต่ถ้าเกิดว่าคุณพกพัดลม Jisulife คือผู้หญิงก็น่าจะมีพัดลมเนาะไปถ่ายกลางแจ้งก็น่าจะมีร่มมีพัดลมมีอะไรอย่างนี้ไป หรือว่าไม่ได้ถ่ายตลอด หลายๆคนผมคิดว่าน่าจะประทับใจกับ 16 Pro Max อยู่แล้ว มันไม่ได้มีปัญหาตรงนั้นเลยนะครับ ถามว่าถ้าเอาไปเทียบถ่ายกันเนี่ย40 นาทีเนี่ยจอ drop ไหม drop กว่า 17 Pro Max ครับ แต่ก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันใช้ไม่พอแต่อย่างใด อันนี้ผมรู้สึกว่าไม่ได้เป็นข้อหนึ่งที่จะเป็นข้อใหญ่ๆนะแต่ถ้าเกิดเราถ่าย 4K เราเอาไปใช้ในการ production เนี่ย อันนี้ว่าอีกอย่างหนึ่งแต่เนี้ยเรามาในหัวข้อการใช้งานทั่วไปเนี่ยใช้เอาคุ้มอ่ะ ผมว่าไม่ใช่ข้อซีเรียสเรื่องนี้นะครับ แต่ถ้าย้อนกลับไปเป็น 15 Pro หรือ Pro Max เนี่ยมันร้อนมากไอ้ gen นั้นนะมันร้อนจริงนะครับ แต่ gen เนี้ย 16 Pro Max มันไม่ได้ร้อนแบบนั้น มันประทับใจผมตั้งแต่ผมรีวิวครั้งที่แล้วแล้วนะครับ นี่คือการใช้งานทั่วไปความสว่างจอเนี่ยแน่นอนมันไม่ได้สว่างเท่า แต่มันก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันขาดอ่ะ มันก็สว่างมากแล้ว iPhone แล้ว iPhone เป็นจอที่สว่างแต่สีมันก็ตรงอยู่นะครับ เอาไปใช้ได้เลยนะครับ ส่วนความร้อนนะครับ ร้อนกว่า ถ้าเกิดเอาไปใช้งานกลางแจ้ง ไปใช้งานคาเฟ่ แต่ว่าเราใส่เคสอาจจะไม่ได้รู้สึกตรงนั้นมากเท่าไหร่นะครับ อันนี้ผมใช้ใส่เคสของ Hi Shield นะครับ เคส Hi Shield เนี่ยเขาทำมาเป็นแบบ กันเหลืองแล้วก็ military grade นะครับเดี๋ยวเราไปซื้อฟิล์มของ Hi Shield สนับสนุนกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมแปะลิงก์ข้างล่างนี้ให้นะครับเป็นฟิล์มของเขาก็กันได้ดีแล้วก็ touch ลื่นด้วยนะครับติดทั้งทีติดดีๆไปเลยในเซ็ตเขาก็พันกว่าบาทนะครับเริ่มต้นก็ดี ความร้อนเนี่ยก็ร้อนกว่าครับประมาณ 2-3 องศาจาก 17 Pro Max แต่ถ้าเราใช้ทั่วไปเราเน้นว่าเราใช้ทั่วไปเนาะเราเดินกลางแจ้งเราจับ 5G ใช้ไม่ซีเรียสคือ 16 Pro Max มันดีมากอยู่แล้วแต่ 17 Pro Max เนี่ยมันดีมากๆครับถ้าใช้งานทั่วไปนะฮะแต่ feel การถือเนี่ยมันก็จะดีกว่าในการใช้ประจำวัน เพราะว่ามันไม่หนักเท่า 17 Pro Max ครับคือตัวนี้เป็นจุดที่ดีมันบางกว่ามันดูพรีเมียมกว่าด้วยนะครับในตัววัสดุตัวอะไรเงี้ยแต่ก็แล้วแต่คนนะครับว่าเราจะซีเรียสเรื่องไหนมากกว่ากันเนาะหรือแม้กระทั่งความร้อนในการเล่นเกมเนี่ยมันก็จะเลยหน้า 17 Pro Max ไปประมาณ 2 องศาโดยประมาณนี้นะครับ test ในห้อง WinFree โดยห้องของผม คือแต่ละสื่อเนี่ยจะ test ต่างกันเปิดแอร์ต่างกันคือต่างกัน 1 องศามันก็ต่างกันหมดแล้วนะครับแต่ว่าเท่าที่ผม test มาจากประสบการณ์ที่ผมใช้เนี่ยเมื่อก่อนผมใช้ 16 Pro Max กับ 16 Plus เล่น ROV ตลอดเล่นที 2-3 ชั่วโมง ไม่ใช่ปัญหาอยู่ในห้องแอร์เปิด WinFree ก็ได้ไม่ต้องเย็นมากนะครับมีลมแบบคอยพยุงอยู่ห่างๆอะไรเงี้ยก็ใช้ได้ปกติเพราะว่าเราเล่น ROV เนี่ยเราก็พักล็อบบี้ถูกไหมแต่ถ้าเกิดว่าใครใช้ไลฟ์สไตล์ใช้ประจำวันแล้วเล่นเกมหนักๆเนี่ย 17 Pro Max เจนเนี้ยมันทำมาได้ดีมาก คือเอาไปเล่น Honkai Star Rail เอาไปเล่นอะไรพวกนี้นะครับ เปิด120เปิดอะไรเงี้ยนะครับ จัดการพลังงานได้ดีมากๆ แต่ถ้าเราใช้ทั่วไปเล่น ROV 120 เล่น 60เงี้ยก็ความร้อนก็จะตาม 17 Pro Max อยู่ประมาณ 2 องศาเงี้ย แต่พอเราพักล็อบบี้ 16 Pro Max เนี่ยมันก็จะเย็นลงแล้วอ่ะ คือเอาง่ายๆผมเอาไปใช้เนี่ยผมเล่นทั้ง 16 Plus 16 Pro Max เล่น ROV ตลอด ตอน 17 Pro Max ยังไม่มานะ ก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะครับ เล่นในห้องแอร์ไลฟ์สไตล์ทั่วไปนะ ไม่ได้แบบว่าไปเค้นไปตากแดดนั่งเล่นจับ 5G ตอนบ่าย 2 ไปงานแต่งแล้วไปอยู่ฤดูร้อนแล้วไปนั่งเต็นท์ข้างนอกรอเจ้าบ่าวเจ้าสาวหอมแก้มกัน 2 ชั่วโมงเนี่ยคงไม่ใช่ ก็อาจจะเป็นรื่นเริงกับเขากินอาหารกินอะไรก็หยิบมาเล่นบ้างนะครับเวลารออะไรนานๆก็หยิบมาเล่นบ้างไปรอโรงพยาบาลก็หยิบมาเล่นบ้างออฟฟิศผมก็จะมีคนบ้าเกมอย่างออฟออยู่นะฮะเวลามันเล่น PUBG อะไรพวกนี้มันก็จะปรับ 120 เฟรมแต่ว่าพอมันร้อนเนี่ยมันก็จะหา condition ในการแก้ปัญหามันอ่ะเพราะมันถ้ามันต่างกัน 17,000 นี่มันก็เยอะนะมันก็จะมีพัดลม G Sulite เล็กๆอ่ะ Gen 2 มาเป่า มันก็เล่นได้ต่ออะไรเงี้ยแล้วก็มันจะต่อเนื่องไปถึงการเล่นเกมด้วยชาร์จไปด้วยนะครับมันก็จะไม่สู้ 17 Pro Max เพราะว่าตัว 17 Pro Max มันมี Vapor Chamber เอาง่ายๆเรียกว่าระบบระบายความร้อนภายในอ่ะมันจะใส่พวกระบายความร้อนภายในมา มันทำให้ระบายความร้อนเร็ว แต่มันก็แลกมาด้วยน้ำหนักที่เพิ่มขึ้นจาก 16 Pro Max ส่วนระบบการชาร์จแบตเนี่ย 17 Pro Max เนี่ย 20 นาทีได้ 50% ตาม Apple Claim เลยนะครับ แล้วก็ถ้าชาร์จ 30 นาทีเท่ากันเนี่ย 17 Pro Max จะได้ 64% เท่ากัน แต่ 16 Pro Max เนี่ยจะได้ประมาณ 55% ต่างกันประมาณสักเกือบ 10% อะไรประมาณเนี้ยแต่ทั้งคู่เนี่ยมันแบตอึดไง คือถ้าเราเอา condition ในการใช้งานทั่วไปแบตมันอึดครับ ฉะนั้นเนี่ยอาจจะไม่ได้ซีเรียสเรื่องนี้ และผมเนี่ยใช้ชีวิตประจำวันมาเนี่ย ผมเอาไปเทียบกับ Android ที่ชาร์จแรงๆ เร็วๆนะ คุณก็รู้ว่าผมบ้า Android ขนาดไหน แต่ผมก็ไม่รู้สึกว่า 16 Pro Max มันขาดเรื่องนี้เพราะแบตมันอึดจริงๆ เพราะแบตมันอึดเนี่ยไลฟ์สไตล์บางคนเนี่ยเวลาไปเจอที่ชาร์จอ่ะเราก็เสียบชาร์จ เราไม่ได้พก power bank ที่มันจะต้องชาร์จ 90 วัตต์หรือ 120 ตลอดที่มันเป็นตัวใหญ่ๆ อย่าง Anker อย่าง ZMI ไปตลอด เราพกตัวเล็กๆ แปะด้านหลังไปด้วยก็ชาร์จไปด้วยก็จับไปด้วยเบาๆอะไรเงี้ยมันก็ไม่ใช่ข้อซีเรียสหรือ ไปบ้านเพื่อนไปที่ทำงานชาร์จบนรถมันก็เป็นที่ชาร์จแบบเท่าไหร่10 กว่าวัตต์ใช่ไหมแล้วก็เสียบบนรถไปหรือเราจะชาร์จแบบ MagSafe ไปหรือจะชาร์จแบบ wireless บนรถไปมันไม่ซีเรียสเพราะแบตมันอึดมาก iPhone ซึ่งข้อนี้ถ้าเราจะใช้ทั่วไปผมว่ามองว่าข้อนี้ไม่ใช่ข้อซีเรียสเท่าไหร่จากการที่ใช้นะครับแบตมันก็อยู่ได้ข้ามวันอยู่แล้วฉะนั้นถ้าเกิดใครซีเรียสเรื่องนี้นะครับคุณไป 17 Pro Max นะเวลาแบบไปเที่ยวเขาใหญ่จอดชาร์จแป๊บหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณอยู่บนรถหรือมี power bank หรือว่าชาร์จไปด้วยเนี่ยจริงๆผมว่ามันก็ไม่หมดนะคือผมก็ไปเที่ยวเขาใหญ่อะไรเงี้ยช่วงรถติดๆหรือช่วงเทศกาลอย่างเงี้ย 16 Pro Max มันก็ไม่ได้แบบรู้สึกว่าแบตมันไม่พอหรือแม้กระทั่งว่าถ้าเกิดเราจอดกินข้าวข้างทางอย่างเงี้ยแล้วแบตมันเหลือสักน้อยๆสัก10อย่างเงี้ยแล้วเราชาร์จขึ้นมาเนี่ยมันก็เพียงพอต่อการเอาไปใช้อยู่แล้วอ่ะสักครึ่งชั่วโมงเงี้ยมันก็พอนะมันไม่ใช่แบบแบตลดเร็วแต่ชาร์จเร็วอะไรเงี้ย iPhone มันชาร์จไม่เร็วอ่ะแต่มันแบตมันอึดมากนะครับข้อนี้ไปพวกวิดีโอเนี่ยคุณภาพใกล้เคียงกันเลยนะครับถ้าเกิดเราใช้ในแสงปกติเราไปเที่ยวเขาใหญ่เราไปถ่ายรูปคาเฟ่เอาไปลงคอนเทนต์เอาไปลง bitrate อะไรสวยหมดเลยนะครับซึ่งมันก็เทพมาตั้งแต่รุ่น 14 Pro Max 15 Pro Max 16 Pro Max 17 Pro Max แล้ว 16 Pro Max กับ 17 Pro Max เนี่ยมันไม่ได้ห่างชั้นกันอะไรแบบว่า 10% อะไรขึ้นไปถ้าเกิดว่าเราใช้ลงโซเชียลทั่วไปเราใช้ถ่ายลง YouTube แบบ 4K อย่างเงี้ย 4K Dolby Vision หรือว่าคุณจะถ่าย ProRes Log เอาไปเกรดมันก็ดีทั้งคู่เอาเป็นว่าใช้ทั่วไปเนี่ยถ่ายแบบ 4K 30 หรือปิดแบบ HDR เนาะในการเอาไปลงคอนเทนต์ถ่ายทั่วไปเนี่ยผมก็สลับกันถ่ายผมก็ไม่ได้รู้สึกแตกต่างในกล้องหลังนะครับไม่ว่าจะเป็นกล้อง ultra wide หรือเลนส์ tele ถ้าไม่ซูมเยอะก็ไม่ได้มีผลมากนักนะครับใช้ทั่วไปอะนะเอาเป็นว่าคุณภาพวิดีโอเซนเซอร์มันก็เท่าตัวเดิมนะครับแล้วก็ปัญหาเดิมมันก็ยังอยู่อย่างเช่นถ่ายไปติด ghost ติด flare นะครับแสงสะท้อนเข้าหน้าเลนส์หรือเราไปถ่ายหลอดไฟ LED แล้วมันก็สะท้อนเป็นเหมือนเดิมปัญหาเหมือนเดิมเลยไม่ได้แก้ไปได้อย่างใดคือถ้ามันแก้มันอาจจะเป็นเหตุผลที่เราไปซื้อ 17 Pro Max แต่ถ้าเกิดว่าใครไปผับนะไปเจอแสงยากๆแล้วคุณชอบถ่ายวิดีโอในผับแบบสวยๆอย่างเงี้ยหรือถ่ายภาพสวยๆอย่างเงี้ย 17 Pro Max เนี่ยมันจะแยกเฉดสวยนะครับมันจะเก็บแสงฟุ้งแสงอะไรเงี้ยพวกเนี้ยมันดีกว่าแต่เราก็ลองเปรียบเทียบกันว่า 17,000 เนี่ยเราใช้ 16 Pro Max เอาไปถ่ายในผับอย่างนั้นน่ะเราถ่ายลงอะไรถ้าเราถ่ายลงโซเชียลไม่ต่างร้านเนี้ยแสงสวยจังเลยเราอยากถ่ายแบบเราไปรีวิวร้านอาหารสักร้านหนึ่งอะเนาะแต่เราใช้ iPhone เนาะเราไม่ได้เป็น Android กล้องเทพเนี่ย 17 Pro Max มันจะตอบโจทย์ด้านนี้ซึ่งจริงๆนะผมว่าถ้าเป็น Content Creator เนี่ยการที่รีวิวร้านอาหารซีเรียสขนาดนั้นคุณก็ไป 17 Pro Max อยู่แล้วคือไม่ได้เน้นเรื่องความคุ้มค่าต่อบาทมากอะไรขนาดนั้นคือใช้ทำคอนเทนต์เดี๋ยวก็คืนตังอะไรเงี้ยผมว่า 17 Pro Max มันก็ตอบโจทย์อยู่แล้วอย่างผมเนี่ยผมเน้นดีสุดนะครับดีสุดผมก็ไป 17 Pro Max แต่ในสถานการณ์เดียวกันในการไปเที่ยวอย่างเงี้ยถ่ายแสงปกติอย่างเงี้ยนะครับคือมันแทบจะไม่ต่างคือมันต่างแหละแต่หมายถึงว่าพอลงโซเชียลเลยมันสวยอยู่แล้ว bitrate ความลื่นไหลความ smooth เนี่ยมันได้อยู่แล้วนะครับเอาไปลงเอาไปไลฟ์สดพวกนี้วิดีโอมันใช้ได้ทั้งคู่นะครับอันนี้คือผมว่า ถ้าไม่ได้ไปถ่ายแสงยากจริงๆมีเฉดไฟแสงยากๆจริงๆนะครับ 16 Pro Max ก็เอาอยู่นะครับในการถ่ายทั่วไปแบบนี้นะครับ อันนี้โอเคเลย แล้วก็กล้องหน้านี่เป็นข้อหลักๆที่จะต้องคุยกันเลย 16 Pro Max จะเป็นแบบปกตินะครับ ซึ่งปกติเนี่ย iPhone มันก็มุมกว้างอยู่แล้ว แต่ Center Stage เนี่ยมันกว้างขึ้นไปอีก ทีนี้กล้องหน้า iPhone 17 Pro Max เนี่ยมันจะคมมากๆ เวลาเราถ่ายวิดีโอนะครับ ฉะนั้นเนี่ยมันก็อยู่ที่ความชอบว่าจะเอาคมมากขนาดนี้ไหมนะครับ คือเหมือนทำมาแข่ง Android อ่ะ อันนี้เหมือนพี่หาวทูฮาวเขาก็มี topic เหมือนกันเรื่องคมมาก ซึ่งผมก็รู้สึกเหมือนกันว่าเออมันก็คมจริงแหละ แต่เดี๋ยวผมจะลองถ่ายแบบปกติดูก่อนนะครับ ว่ามุมกว้างมันกว้างกว่ากันแค่ไหน ผมว่าโทนเนี่ยมันแต่งกันได้ แต่ว่าถ้าจะเอาจบหลังกล้องที่โทนสวยเลย 16 Pro Max มันจะโทนแบบว่าไม่ได้ติดเหลืองมากนัก ในรีวิว 17 Pro Max ผมก็บอกแล้วนะว่าผมชอบ 16 Pro Max มากกว่าในเรื่องโทนนะ แต่เรื่องความกว้าง ความใช้งานง่ายในการกดใช้มือเดียวและเป็น Center Stage เนี่ยคุณจะกดเป็นแนวนอนแนวตั้งอย่างเงี้ยได้หมด แต่ถ้าเกิดว่าคุณเอาไปใช้โดยที่คุณไม่ได้ใช้แนวนอนอ่ะ คือคุณไม่ได้ค่อยทำคอนเทนต์เกี่ยวกับแนวนอนแบบวิดีโอ YouTube เห็นไหมว่าเนี่ยมันสามารถจับแนวตั้ง แล้วมันถ่ายแนวนอนได้ ซึ่งมันดี เวลาเราจับแนวตั้งแล้วถ่ายแนวนอนเนี่ยมันคนข้างหลังมันจะไม่ได้เห็นโทรศัพท์เรา แล้วเราจะไม่ต้องเขิน พอเราหันไปเงี้ยพอเราทำแนวนอนเห็นปุ๊บมันจะเขิน ฉะนั้นเนี่ยไอเนี่ยมันจะเหมาะกับการทำคอนเทนต์ถ่าย vlog แนวนอนมากนะครับไอ Center Stage เนี่ยจะดีมากไอเรื่องนี้เนี่ยถ้าคนทำคอนเทนต์อย่างผมเนี่ยเออเป็นข้อพิจารณาอย่างใหญ่หลวง แต่ถ้าใช้ทั่วไปถ่ายแนวตั้งเป็นหลักในการใช้อย่างเงี้ยพอ ถ้าเราเทียบในปัจจุบัน gen ทั่วไปเนี่ยกล้องหน้า iPhone มันก็ถือว่ากว้างมาก แล้วก็เพียงพอต่อการใช้งานมากแล้ว แต่ผมว่าผู้หญิงเนี่ยเวลาเราใช้เนาะมันไม่ได้ต้องการเน้นแบบกว้างอะไรขนาดนั้น แต่ผมเนี่ยเน้นกว้างผมจะไป 17 Pro Max นะ เพราะว่ามันทำได้หมดมันทำได้เยอะ แต่ถ้าจะ skin tone สวยๆ กล้องหน้ากว้างมากแล้วเนี่ย 16 Pro Max ก็ให้คุณได้นะครับ iPhone เวลามันพัฒนาขึ้นมันไม่ได้ต่างกันแบบโอ้โทนเปลี่ยนอะไรเหมือน Android นะ มันก็จะแบบเดิมๆ ค่อยๆ ขยับทีละนิด แต่ว่าก็จะเพิ่มประสบการณ์การใช้งานไปทีละนิดอ่ะ แต่ถ้าเกิดว่าใครใช้แนวตั้งอย่างที่บอกไปเลยว่า 16 Pro Max ก็เพียงพอ ถ่ายวิดีโอแนวตั้ง เพราะว่ามี auto focus อะไรเหมือนกันนะครับ วิดีโอเทพเหมือนกัน เดี๋ยวถ่ายให้ดูเลยแล้วคุณก็ดูสีเอานะว่าเป็นจังไดผมจะเอาแบบกว้างสุดนะครับ อ่ะไปตัดสินใจดูระหว่างห่างกัน 17,000นะครับ 4K 30 fps นะครับ นี่เห็นไหม ชอบไหนแบบนั้นเนาะ ผมว่าถ้าผู้หญิงน่าจะชอบ 16 Pro Max อยู่นะ เนี่ย ในอาย้อนแสงเห็นไหม ก็กว้างอยู่ประมาณเนี้ย ก็กว้างกว่านิดนึง ถ้าเราใช้แกรมอัพลง Instagram ผมว่าไม่ใช่ปัญหาสำหรับคุณผู้หญิงแต่อย่างใด แต่ถ้าคุณผู้ชายใช้ทำคอนเทนต์ในการทำแนวตั้งแล้วไปถ่ายวิดีโอแนวนอนเนี่ย Center Stage เนี่ยมันจะเห็นผลทันทีนะครับ ประมาณนี้ และเช่นเดียวกันถ่ายแสงยากๆนะครับ 17 Pro Max มันก็จะดีกว่า แต่ถ้าเกิดว่าเราถ่ายลงโซเชียลถ่ายแบบไม่ได้เป็นงานที่ซีเรียสมากๆ ลงแบบลูกค้าเราต้องแบบแยกออกเงี้ยได้ทั้งคู่นะครับ ต่างกันตั้ง 17,000นะอ่ะ แล้วก็เรื่องแบตเตอรี่ ผมมองว่าเรื่องนี้ผมตัดออกไปเลย เพราะว่า iPhone ตั้งแต่ 16 Pro Max เอาการใช้งานทั่วไปนะ ไม่เอาแบบผล test มานั่ง test ว่ามันต่างกันกี่ชั่วโมงเนี่ย เอาใช้ทั่วไปเลย ออกจากบ้านมาเข้าบ้านก็จับ Wi-Fi ออกจากบ้านจับ 5G ใช้ดาวเทียมอึดมากแล้ว อึดมากๆ คือแทบจะเป็น top สุดในบรรดาตัวท็อปนะ แต่ว่าถ้าเราอึดสุดๆเนี่ยก็จะเป็น vivo X 200 อะไรพวกนั้นไป 200 Pro ก็ดีกันคนละแบบ แต่ว่าถ้าเราพูดถึง gen ที่เป็น iPhone เนี่ย 16 Pro Max นี่โคตรอึดอยู่แล้วนะครับ 17 Pro Max อึดขึ้นไปอีกนะครับ แต่ว่าตอนเนี้ยมันยังไม่ได้เห็นผลอะไรมากนักนะครับ เดี๋ยวรอซอฟต์แวร์ 17 Pro Max ไปสักพักหนึ่งมันอาจจะแตกต่างกันมากกว่านี้ แต่ว่าพอเราใช้ทั่วไปมันต่างกันไม่ค่อยเยอะ ผมเนี่ยพยายามจะเทียบเรื่องการใช้งานแบต มันไม่ได้ห่างกันจนรู้สึกว่าเราเลือกเพราะเรื่องนี้ ผมรีวิว 17 Pro Max ไปตั้งแต่คลิปแรกกับพี่นิวเนี่ย ผมก็พูดเรื่องนี้ว่า ถ้าเกิดว่าเราจะเลือกแค่เรื่องแบตในการใช้งานทั่วไปไม่ แต่ก็อึดขึ้นจริงครับ ก็อึดขึ้นนิดหน่อย ยิ่งเอาไปใช้งานฤดูร้อนแบบเราเนี่ย เราไปใช้ 5G แล้วก็ไปใช้ข้างนอกหนักๆเนี่ยถ่ายวิดีโอจับ 5G ด้วยเนี่ย อันนี้จะมีผล แต่ถ้าเกิดว่าเราดู by test หรือว่าเราดูสื่อต่างชาติที่เขา test ในห้องปฏิบัติการอย่างเงี้ย เราใช้ Wi-Fi มันจะไม่ค่อยต่างเท่าไหร่ คือมันจะไม่ค่อยต่างเพราะอะไร ความร้อนมันมีการเกี่ยวเนื่อง คือประเทศเราเนี่ยมันร้อนชื้นใช่ไหมระบบระบายความร้อนตัวเดียวเนี่ยเป็นปัจจัยสำคัญอย่างมากในการใช้งานนะครับ คือถ้าเครื่องมันร้อนจี๋อย่างเงี้ย มันก็จะส่งผลต่อการรับสัญญาณ มันก็จะส่งผลต่อการจับดาวเทียมต่างๆเลยนะครับ พวกเนี้ยแล้วมันก็จะกินแบตมากขึ้นถ้ามันร้อนจี๋ๆแต่ถ้าเกิดว่าคุณใช้ใน condition ที่มันไม่ได้ร้อนจี๋มากๆ ผมว่ามันอึดโคตรๆแล้ว iPhone 16 Pro Max อันนี้เรื่องนี้มันไม่ได้แบบว่ามันไม่ได้เหมือน Android แบบมือถือแบรนด์จีนอย่างเงี้ยเนาะ gen เนี้ยให้แบตมา 6,000 gen หน้า 7,500 อะไรเงี้ย คือมันต่างกันเยอะอย่างเงี้ย แต่ iPhone คือมันก็อึดของมันแล้วมันก็ยังทำผลงานได้ดีของมันอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เราเห็นข้อดีของ 17 Pro Max ไปแล้ว เรามาดูข้อดีของ 16 Pro Max บ้าง ในราคาที่ต่างกัน 17,000เนี่ย ข้อดีคืออะไร 1 ครับวัสดุไทเทเนียมทนกว่าแน่ๆ อันนี้เอาจากประสบการณ์ผมก่อนนะ ผมยังไม่ได้ใช้แบบมันทุบเอง แต่ถ้าเป็นสื่อต่างชาติเนี่ย condition มันต่างกันจริงๆนะครับในการ test แต่ถ้าเราใช้ทั่วไปเนี่ยผมเคยทำพวก S24 Ultra หรือ 15 Pro Max ตกอะไรเงี้ย คือไทเทเนียมมันทนมาก มันจะบุบนิดเดียวหรือมันจะเป็นรอยนิดเดียวครับ แต่ถ้าเป็นพวกอลูเนี่ยมันจะเป็นบุบเลย อย่าง MacBook ผมบุบทุกตัวนะครับ บุบทุกตัว แต่ถ้าเกิดว่าคนใส่เคสเนี่ย จุดนี้ไม่ได้เป็นจุดแตกต่าง แต่การทำสีแตกต่างแน่ๆ 16 Pro Max เนี่ย สีเวลาทำมาเนี่ยพวกไทเทเนียมพวกเนี่ย feeling มันจะจับมันจะหรูหรา มันจะดูพรีเมียมกว่า มันจะดูสวยกว่า ให้คุณดู iPhone Air ก็ได้ iPhone Air กับ Pro Max เนี่ยเทียบกันแตกต่างกันชัดเจนว่า iPhone Air เนี่ยดูพรีเมียมกว่าแน่ๆนะครับ feeling การสัมผัสอะไรพวกเนี้ยนี่คือความดีของมัน ข้อดีคือได้ไทเทเนียม ข้อเสียก็อย่างที่จะเห็นกันก็คือพวกระบบระบายความร้อนอาจจะต่างกันหน่อยนะฮะแต่ถ้าเกิดใช้ทั่วไปเนี่ยอาจจะไม่ได้เห็นข้อนี้มากนัก แล้วก็เบากว่า ความหนาเนี่ย 16 Pro Max 8.25 มิล 17 Pro Max 8.75 มิล น้ำหนักก็จะต่างกันประมาณ 4 กรัม มันจะมีความบางความเบามากกว่า แล้วก็ราคานะครับคุ้มกว่ามาก 17,000 ความเร็ว Type C ก็เหมือนกัน จอก็โหดเหมือนกันนะครับ แต่ตัวใหม่เนี่ยมันจะเป็นการมีโหมดเปิดปิด PWM มาแล้วจะใช้กระแสแรงดันเข้ามาช่วยนะครับในการทำความ soft ตา แต่จอเดิมมันก็ soft ตามากแล้ว ต่อให้ PWM มันไม่เยอะ แต่ iPhone มันใช้เทคนิคพิเศษนะครับเป็นไฮบริดซึ่งมันจะทำให้หน้าจอเนี่ยตัวเพาแล้วก็ตัว sub pulse ไอ้ตัวที่มันเป็นคลื่นที่มันมากระแทกตาเนี่ยมันเรียบเนียนมากยิ่งขึ้นนะครับ iPhone มันทำได้เพราะอะไร เพราะจอมันตรงมาก เรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องแบบ ลึกๆ เดี๋ยวผมเอาไปทำให้ใน iPhone 17 จอมันต่างกันยังไง แต่ว่าถ้าเราใช้ทั่วไปเนี่ยในการใช้งานทั่วไป 17 Pro Max มันก็ soft ตามากๆแหละ 16 Pro Max มันก็ soft ตาอยู่แล้ว จอมันก็โหดเหมือนกันอย่างที่บอก เป็นโปรโมชั่นเหมือนกัน ลื่นเหมือนกัน ใช้งานได้ดีเหมือนกันนะครับลำโพงไม่ได้ดีขึ้นนะลำโพงเป็นจุดหนึ่งที่แทบจะเหมือนเดิมอยู่ที่ว่าเราชอบโทนไหนมากกว่ากันนะครับ อันนี้สำหรับส่วนตัวผมนะ แต่ว่าถ้าเกิดเราเทียบเป็นเทคนิคจริง ๆ อาจจะแตกต่าง แต่ถ้าเอาหูฟังครับ เพราะไม่แตกต่างกันเลยเอาให้ผู้หญิงฟังเนี่ยแยกไม่ออก แล้วก็กล้องไม่ได้เปลี่ยนเป็นอะไรมากนะครับ นอกจากแสงยากๆเนี่ยจะเปลี่ยนหรือว่า detail ลึกๆนี่เราซูม แต่ถ้าลงโซเชียลทั่วไปบีบอัดทั่วไปก็ได้ ตัวชิปรับสัญญาณก็จะเป็น Qualcomm ตัว 17 Pro Max ก็จะไม่ได้ C1X นะครับ เดี๋ยวรอเขา optimize ไอตัว iPhone Air ก่อนนะ ซึ่งไอตัวนี้มันจะเป็นตัวเด็ดอย่างมาก ไอชิปรับสัญญาณเนี่ยมันจะประหยัดพลังงานมาก เดี๋ยวรอเขา optimize ก่อน USB ก็ไวเท่าเดิมอย่างที่บอกกันน้ำกันฝุ่นสเปคเทพเหมือนเดิมคือ 6 เมตร ที่สำคัญพอมันเป็น gen เก่าเนี่ยอะไรอะไรพวกนี้มันก็จะหาได้ค่อนข้างจะง่ายนะครับApple เนี่ยมันจะไม่เหมือน Android ครับ Apple เนี่ยชิปเนี่ยมันจะเป็นแบบA18 Pro เป็น A19 Pro อะไรเงี้ย คือมันคาดหวังได้ เพราะว่าถ้ามันมันก็อ้องอ้องคล้ายๆกันใช่ไหมถ้ามันดีมันก็จะดีเหมือนกัน เพราะมันพัฒนาไปทางเดียวกัน แต่ว่า Android เนี่ยบางทีมันเป็น Dimen บางทีมันเป็น Snap อย่างเงี้ย บางที gen เก่าใช้ Dimen บางที gen ใหม่ใช้ Snap อย่างเงี้ย มันจะมีความคาดหวังไม่เหมือนกันละ แต่ iPhone เราจะรู้เลยว่า อ๋อ gen ใหม่เนี่ยซอฟต์แวร์เป็นอย่างเงี้ย ไอ้16 Pro Max มันก็น่าจะเป็นอย่างนี้ตามไปด้วย มันประมาณนั้น มันก็เลยแบบรู้สึกว่ามันไม่ได้หวือหวาหรอก แต่มันก็ตามๆมันไปเรื่อยๆนะครับ แล้วแอปเวลามันอ้องมันอ้องคล้ายกันหมดนะ เวลามันมี bug มันก็จะคล้ายๆกันหมดอ่ะ มันจะคล้ายๆกันนะครับ ใช้คำว่าคล้ายๆกัน แต่บางทีอาจจะแตกต่างกันบ้าง ฉะนั้นคุ้มไหมถ้าจะใช้ iPhone 16 Pro Max ในการใช้งานทั่วไปคุ้มมาก ความร้อนจออะไรพวกนี้มันเอาอยู่ มันจะไม่เหมือน Gen 15 Pro กับ Pro Max ต่อให้ใช้ทั่วไปมันก็ร้อนอันนั้นอ่ะ อันเนี้ยผมก็คิดว่าเออน่าจะเพิ่มตังค์ถ้าเกิดว่าคนซีเรียสเรื่องความร้อน แต่เนี่ยถ้าเกิดคนซีเรียสเรื่องความร้อนแล้วคุณไม่ได้ใช้แบบขั้น Pro สมชื่อมันนะแบบ Pro ถ่าย ProRes ถ่าย Log ถ่าย RAW อะไรพวกนี้นะครับ Pro Max ใช้ทั่วไปเนี่ยพรีเมียมเอาอยู่แบตอึดต่างกัน 17,000 คุณผู้ชม อ่ะโอเค แต่ถ้าจะหาเหตุผลเปลี่ยนไป 17 Pro Max ไปดูคลิป VS ได้ ตรงนั้นเนี่ยคือค่อนข้างจะเปลี่ยนไปเยอะ ถ้าเกิดว่าคนใช้ไอ้สิ่งที่มันเปลี่ยนไปนะ อะไรประมาณนี้ 16 Pro Max นี่ยังคุ้มค่ามาก ๆ อยู่ครับ ในราคาเท่านี้นะครับ 30,000 นะ คุณได้ทุกอย่าง แล้วอัปเดตนาน องค์ประกอบโดยรวมครบซอฟต์แวร์ก็อัพได้ยาวๆ เรื่อยๆ ใช้ยาวๆ ลากๆ ยาวๆ เลย บางคนก็ไปเปลี่ยนในตัวกล้องหลังนะครับให้มันเหมือนก็มีนะครับ บางคนซื้อเคสมาใส่ก็อาจจะไม่รู้นะฮะ เคสมาใส่ให้มันปิดไปทั้งหมดเนี่ยก็จะไม่รู้แล้วว่าเป็น Pro Max 17 Pro Max หรือไง ก็ประมาณนี้นะครับ ใครมีความคิดเห็นยังไง ในการรีวิวแบบไม่ยึดติดนะครับ ไม่ได้ตามเทคโนโลยีอ่ะใช้เน้นคุ้มต่อบาทต่ออะไรเงี้ย ผมว่า 16 Pro Max เป็น gen หนึ่งที่ทำออกมาได้ดี แล้วก็ดีเสมอเสมอ แต่อาจจะไม่ได้หวือหวานะครับ แต่ดีเสมอใช้ยาวๆลากยาวๆได้ อย่าลืมสนับสนุนสปอนเซอร์ของเราทั้งหลายด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมไปแล้วครับ สวัสดีครับ